จะพาทุกคนไปเที่ยวฉงชิ่งกับเฉิงตูเวอร์ชั่นไม่เป็นภาษาจีนก็ไปได้นะคะ ฮัลโหลมาเจอกับปิงอีกแล้วนะคะ อันนี้ปิงปิง อันนี้
ปันปันค่ะ
วันนี้ปิงจะพามาเที่ยวนะคะ มาเที่ยวจีนอีกแล้ว ก็คือวันนี้เราอะมาเที่ยวฉงชิ่งนะคะ กับเฉิงตูประมาณ 6 วันกว่าๆได้ ถึงแล้วแล้วเราก็ออกมาจากตม.แล้วนะคะเดี๋ยวเราเอากระเป๋าแล้วก็ไปเช็คอินที่โรงแรมก่อน ฉงชิ่งก็จะมีสถานที่เที่ยวเด่นๆดังๆ รถไฟทะลุตึก แล้วก็อุทยานเขานางฟ้าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเราจะไปเฉิงตูกันด้วยทริปนี้ จะมีบอกรายละเอียดทั้งหมดเลย ใครอยากจะไปเองนะคะ ดูคลิปนี้แล้วก็ไปเที่ยวกันทริปนี้นะคะปันปันมาเป็นไกด์ทัวร์เพราะว่าเนื่องจากว่าปิงเองอะไม่ได้วางแผนมาเลยว่าจะไปไหนไปยังไงนะคะ ก็เลยมีปันปันมาช่วยปิง จริงๆปิงไม่เคยมาฉงชิ่งเลย แล้วก็ไม่เคยมาเฉิงตูด้วย แต่ว่าไปดูรีวิวมามันสวยมาก แล้วพอดีว่าพอไปเฉิงตูอะตอนแรกอะก็คือมันจะมีแบบเป็นขึ้นเขาอะไรอย่างงี้ใช่ปะปิงก็รู้สึกว่ามันไปยากก็เลยมีซื้อทัวร์กับของเพจคนไทยมานะคะ ก็จะแนะนำทั้งหมดเลยราคาไม่แพง ก็เดี๋ยวไปกัน เดี๋ยวไปโรงแรมก่อนที่แรกไปดูว่าเป็นโรงแรมเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะนั่งบัสไปโรงแรมนะคะ เพราะว่าเพื่อนหามาว่าจากสนามบินอ่ะมันสามารถนั่งบัสไปโรงแรมได้ ทุกคนเราได้ทำการถามคนจีนมาแล้วนะคะ เขาบอกว่าให้ออกประตู9ก็คืออันนี้เลย Airport Bus ระหว่างนี้ที่เรารอรถบัสอยู่นะคะ เราก็ถ่ายรูปไปประมาณ500รูปกับอีก500คอนเทนต์ก็ตอนนี้เรารอบัส K01 นะคะ จะบอกว่าคลิปนี้ข้อดีก็คือใครไม่เป็นภาษาจีนแต่อยากมาเที่ยวจีนด้วยตัวเองนะคะ ดูคลิปปิงแล้วก็ไปตามได้เลย มีบอกทุกอย่างให้นะคะ เพราะว่าตอนที่ปิงจะมาทริปนี้คือปิงหาข้อมูลยากมากเวลาแบบจะไปสถานที่เที่ยวหรือว่าจะไปที่เฉิงตูอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าไปอุทยานเขานางฟ้า ปิงเชื่อว่าใครที่จะมาดูแค่คลิปปิงคลิปเดียวสามารถมาตามได้เลย ก็เดี๋ยวไปเที่ยวกันฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ มาแล้วค่ะบัสเราอยู่ตรงประตู9เลยนะทุกคน อันนี้โรงแรมที่เราพักนะคะ ที่อยู่ในเมืองอยู่ตรงหงยาตงเลย ชื่อปินตุนอะไรเนี่ย ปินตุนหลางอีจิวเตี้ยน อยู่ในเมืองเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนบอกว่าเรานั่งรถบัสเนี้ย15 หยวนนะคะ ที่จะไปโรงแรมถึงโรงแรมเลย แต่ว่าถ้านั่งแท็กซี่คนละเท่าไหร่คะ
<laughs> คนละพันค่ะ เฮ้ย ไม่ใช่คนละ 500อย่า
เฮ้ย
<laughs> อย่า
จากสนามบินอะไปโรงแรมเนี้ย1,100 อย่างแรกนะคะที่ทุกคนมาแล้วต้องโหลดก็คือป่ายตู้แมป เพราะว่าเราอยู่ในเมืองจีนนะคะ Google Map จะใช้ไม่ได้ เราก็สามารถ search เป็นชื่อโรงแรม แล้วก็ดูได้เลยว่ารถเมล์ถึงไหนแล้ว นี่เราอยู่ตรงฟ้าๆนี้นะคะ แล้วก็มันจะไปจอดแถวๆนี้ และโรงแรมเราก็คือ
อยู่ตรงนี้
แบบจอดปุ๊บถึงโรงแรมเลยอะ นี่นะคะ โรงแรมเราปินตุน มาแล้วชิเช เราถึงแถวโรงแรมแล้วนะคะ แล้วก็เราจะไปปินตุนจิ๋วเตี้ยนกัน จะบอกว่าที่นี่ตั้งแต่มานะ ร้านหม่าล่าเยอะมาก ร้านหม่าล่าโฮกัวแบบหม่าล่าหม้อไฟเยอะมากเลย แล้วอากาศก็ดีด้วยวันนี้ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาว แต่ฝนตกปรอยๆนิดนึง แล้วก็ซิมที่ปิงใช้นะคะ รอบนี้ปิงใช้ของ CM Link ซึ่งราคาถูกมากเป็น Unlimited เดี๋ยวมาบอกไปโรงแรมกัน
โรงแรมอยู่แถวนี้แล้วแต่แมปมันวิ่งอ่ะวิ่งไปไหนเราก็ไม่รู้
อยู่ตรงเมืองพอดีเลย ทุกคนต้องระวังนะคะ คนที่เดินมาพูดอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปสนใจเขา โรงแรมบรรยากาศดีมากค่ะ เหมือนอยู่คนละโลกเลย ถึงแล้วห้องดีมาก แต่ว่ามันก็จะใสไปไหนไม่รู้นะคะ มีปิดตรงกลางนิดเดียว แยกห้องน้ำเปียกแห้งให้เราด้วย คือห้องดีมากทุกคน อันนี้ราคาคือละพันอะคือมา2คนก็หารกันคนละ500แล้วแถมมีอาหารเช้าด้วย แล้วอยู่กลางเมืองเลย เดี๋ยวพาไปดูหน้าโรงแรม แล้วพอเปิดหน้าต่างมาค่ะ มันก็จะเป็นแบบเนี้ย แบบชนห้องคนอื่นอะแต่คือเขาทำเป็นแบบอะไรอย่างนี้เยอะๆอะ สวยมากเป็นโรงแรมใหม่อะเหมือนเขาเพิ่งทำใหม่ หลังจากเราเก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปที่รถไฟทะลุตึกก่อนเลยอย่างแรก เพราะมันใกล้โรงแรม แล้วจะบอกว่าโรงแรมออกมาเลี้ยวขวาก็คือเป็นรถไฟใต้ดินเลยทุกคน
ไกลสุดๆเนี่ยแล้วก็ม
นั่งรถไฟใต้ดินแล้วก็ถึงีเลย พอโรงแรมปุ๊บออกมาก็เป็นของกิน เป็นรถไฟใต้ดิน เป็นแบบมีแท็กซี่รออยู่หน้าโรงแรมเลยอะไรเงี้ย location ดีมากค่ะ ลงมารถไฟใต้ดินก็คือแบบ มีขายของ น้องแพนด้า ทุกคนเราจะซื้อพ็อปไปถ่ายรูปกันค่ะ นี่ไงเอาแบบฉงชิงไหม ทุกคนนี่8หยวน40บาทถูกมาก เขาบอกว่า15หยวนอันเนี้ย ผ้าดีมากคือแบบหนา น่ารักดูดิ เราก็มาที่ตู้นะคะ ซื้อตั๋วไปสถานีอะไร
คนอ่ะ
เราไป ลี่จือปานะคะ อันนี้เพื่อนใช้ Alipay ใช่ปะ
ใช่
คือจริงๆ Alipay เดี๋ยวนี้มันผูกกับบัตรธนาคารไทยได้เลยนะคะ ทุกคนก็ผูกมาก่อนแล้วก็มาสแกนจ่ายได้
นี
เรียบ่ร้อย
อ๋อคนละ2 หยวนเองเหรอ
ได้แล้วคนละ10บาท ขอบคุณค่ะ
มาถ่าย
บาย นี่ตอนนี้เราอยู่สาย2นะคะ เราอยู่ป้ายหลินเจียงเหมิน แล้วก็เราจะไปลี่จือปาตรงเลข7เพื่อที่จะไปรถไฟทะลุตึกนะคะ คือออกจากโรงแรมมาก็คือขึ้นสายนี้เลย แล้วก็โรงแรมเราอ่ะอยู่ในสายสีเขียวด้วยไม่ต้องเปลี่ยนสายเลย ก็คือนั่งตรงๆไปเลยได้เลยค่ะ เราถึงแล้วทุกคนเรามาลงหลีจือป้านะคะ แล้วก็ออกทางออกหนึ่งเดินลงมาเรื่อยๆอย่าไปเชื่อเขานะทุกคนที่มันมีป้ายที่ให้เข้าไปซื้อของอ่ะอย่าเข้าไปให้ลงมาแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายวนซ้ายวนซ้ายนะคะ ก็ลงมาถึงข้างล่างเลย แต่ถ้าใครอยากจะไปซื้อของก็สามารถเข้าไปในนั้นด้านขวาได้ ไปค่ะ
ของข้างล่างก็มีขาย
รถไฟอ่ะคืออยู่ข้างบนนู้น อันนี้พอเราเที่ยวรถไฟตะกี้เสร็จแล้วนะคะ ที่หลีจือปา แล้วก็เราจะไปที่ต้าหลงเฉิงนะคะ มันเป็นจุดถ่ายรูป ที่เขียนว่าหัวใจฉงชิ่ง แต่ว่าเนี้ยปิงเรียกผ่านตีตีนะคะ ก็ตีตีประมาณ 12 หยวน ก็คือแท็กซี่มิเตอร์ที่นี่นะคะ เขาจะเริ่มต้นที่ 10 หยวน ซึ่งปกติเซี่ยงไฮ้จะประมาณ 16 14 16 ประมาณนี้นะจะไม่ได้แล้ว แต่ที่นี่ 10 หยวนนะคะ ก็ 50 บาท แต่ว่าถ้าใครมีแอป Alipay แล้วก็ผูกกับบัตรธนาคารของไทยมา ก็สามารถกดเรียกใน Alipay ได้เลย มันจะเป็นสัญลักษณ์สีส้มนะคะ เป็นเหมือนแบบครึ่งวงกลมอะไรเงี้ย อันนั้นนะคือตีตีเรียกรถได้เลยนะคะ อันนี้ปิงก็เรียกผ่านตีตี แต่ความจริงแล้วอ่ะในสถานที่เที่ยวอ่ะ ถ้าไปตรงแบบทางม้าลายมันก็จะมีให้โบกนะคะ แต่ว่าโบกอ่ะมันก็แล้วแต่คันว่าบางครั้งเขาก็เปิดมิเตอร์บางคันเขาก็ไม่เปิดอะไรเงี้ย ก็เรียกตีตีได้เลยค่ะ ถูก แล้วก็สะดวกสบาย แล้วก็พอเราเรียกตีตีได้แล้วอะค่ะ พอมันได้รถปุ๊บมันจะขึ้นมาเป็นเลขรหัส4ตัวเลข เป็นตัวเลข4ตัวให้เรา พอเราอะเจอรถที่เราเรียกแล้วทะเบียนเลขนี้เราขึ้นมาปุ๊บอะค่ะ ก็คือต้องเอาเลขตัวเลขอันนั้น4ตัวบอกคนขับนะคะ ว่าเป็นเลขอะไร ให้เขาดูก็ได้ถ้าพูดจีนไม่ได้ ทุกคนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาถ่าย มันจะเขียนว่าหวอจ้ายฉงชิ่ง แต่ว่ามันจะมาทุก10นาที แล้วพอมันมา1ทีมันจะมา3วิ เราจะต้องยืนรอ ก็คือวันนี้พอเราหิวข้าวแล้วนะคะ เราก็เลยมากินร้านชื่อลุยฉา ซึ่งจริงๆอ่ะร้านลุยฉาเป็นร้านอาหารที่เริ่มจากที่หางโจวนะคะ เป็น ถ้าทุกคนได้ดูคลิปที่ไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้ของปิงอ่ะก็จะรู้ว่าปิงไปกินลุยฉา อันนี้คือลุยฉาปิ่งนะคะ ที่ใครมาร้านลุยฉาแล้วต้องกินมันเป็น signature ของร้านเขา แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อวัว อันนั้นเป็นกุ้งวุ้นเส้นที่เรากินทุกรอบที่มา นี่อันนี้เป็นกระดูกหมูนะคะ แล้วก็ตอนแรกอะเราคิดว่านี่คือหมั่นโถ ให้ทายทุกคนมันคือหมั่นโถปะคือในรูปมันดูเหมือนหมั่นโถมาก แต่จริงๆมันเป็นแป้งตอกนะคะ เป็นแบบแป้งเหนียวเหนียวหนึบหนึบ
เป็นของหวานอ่ะ
เป็นของหวานเหนียวเหนียวหนึบหนึบหน่อย อร่อยมาก ทุกคนคือถูกมากกินไปเยอะมากทั้งหมด183หยวนนะคะ ก็คือไม่ถึงพันเลยอะ แล้ว rate ตอนนี้ rate แลกเงินมาก็คือราคาถูกลงด้วยนะคะ ไม่ถึง5บาท เรากินข้าวเสร็จแล้วก็มากินชานมไข่มุกต่อนะคะ จริงๆร้านนี้มีเปิดที่กรุงเทพแล้ว มีที่เอ็มสเฟียร์แล้วก็ มีที่รู้สึกว่าเซ็นทรัลเวิลด์ก็มีนะคะ น่ารัก ปิงสั่งเป็นชาไข่มุกนะคะแก้วละ20หยวนเป็นแก้วใหญ่แก้วใหญ่20หยวน
เหมือนเสื้อกันหนาวอ่ะ
อร่อยอะอร่อยมากแล้วชาแบบหอมอะ
ไม่นี่น่ารักผู้ชายไม่น่านี่ ไปทางนู้น
ไข่มุกอร่อยมากเลยอะ โอ้ยทุกคนเราเดินเดินมาแล้วเราก็เจอนี้เว้ยมันเป็นเหมือนแบบว่าจับฉลากขูดๆเราจะขูดค่ะ
ไม่มันคือลอตเตอรี่ปะ
ลอตเตอรี่ใช่ ขูดแล้วนะ ขอ100หยวนได้ไหม คือจริงๆมันมีใบละ2หยวน10หยวนด้วยนะทุกคน แต่เราซื้อ20ค่ะ
ทำไมมันมีแต่การ์ตูนนะ
มา ใครจะดวงดีกว่ากัน กินไข่ไปแล้ว1คนค่ะ จบ
จบอันสุดท้ายอ่ะ
เอ้ยเหลืออันสุดท้ายอ่ะ จบ
ไม่เอาเลย
คือปันปันของเรานะคะ ดูรีวิวมาว่าตรงเนี้ย Basement FG เป็นที่ขายเสื้อผ้าเกาหลี เราก็เลยเดินมานะคะจากตรงเมื่อกี้ที่เรา ถ่ายรูปบ่อจ้ายฉงชิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยู่ตรงนี้เลย
เดินมาไม่ไกล ประมาณ500 เมตร
เปิดแมปมาแล้วก็เดินมาถึงเลยค่ะอยู่ด้านล่าง ถึงแล้วทุกคนร้านใหญ่มาก เดี๋ยวทั้งปิงปิงและปันปันจะหายไปในร้านนี้ค่ะ เฮ้ยร้านใหญ่มากเลยอ่ะ ทุกคนดูดิมันแบบ2ชั้นอะ ชื่อ Basement FG นะคะถ้าใครอยากมาก็เสิร์ชแล้วก็มาได้เลยคือแบบน่ารักนะ
119 หยวน
119หยวนก็500กว่าบาท หลังจากเมื่อกี้นะคะที่เราไปเดินช้อปปิ้งมาก็ไม่ได้ได้อะไรนะคะเพราะว่าเสื้อผ้าคือมันก็มีแบบถูกแล้วก็ไม่ถูกมีเยอะแต่ว่าปิงก็รู้สึกว่าบางอย่างเราก็ใส่ไม่ได้เพราะตัวมันเล็กด้วย <laughs> แล้วเราก็อ้วนเกินไปด้วย ก็เลยไม่ได้ได้อะไรมานะคะแต่ว่าก็ถ้าใครจะมาช้อปปิ้งอ่ะก็แนะนำไปที่นั่นที่วันนี้พาไปนะคะ Hi ค่ะ Day 2นะคะของวันนี้ที่เรามาอยู่ฉงชิ่ง recap ของเมื่อวานก่อนละกันเพราะว่าเมื่อวานอะคือสรุปแล้วนะคะก็ลงจากเครื่องมาแล้วเราก็มาอยู่โรงแรมปินตุนหลางหนีจิ๋วเตี้ยนนะคะซึ่งมันอยู่ตรงหงยาตงเลยเดินทางง่ายมากแล้วก็ราคาถูกด้วยแล้วก็ไปหลีจือป้าที่เป็นรถไฟทะลุตึกนะคะก็อันนั้นอะทุกคนสามารถนั่งรถไฟฟ้าไปได้เลยจากที่ตรงโรงแรมปิงก็นั่งรถไฟฟ้าไปต่อเดียวนะคะพอไปถึงให้ออกประตูทางออกหนึ่งนะคะแล้วก็เดินตามป้ายไปเรื่อยๆก็จะออกไปแล้วก็เจอเลยแล้วเมื่อวานไปหลีจือป้าเสร็จแล้วเราก็ไปที่ต้าหลงเฉินนะคะที่มันเป็นเขียนว่าแบบหัวใจฉงชิ่งหัวกวนยิงเฉียวนะคะก็สามารถนั่งตีตีหรือนั่งแท็กซี่ไปได้เลยนะคะเมื่อวานปิงนั่งแท็กซี่ไปจริงๆรถไฟใต้ดินก็ไปได้เหมือนกันแต่ว่าปิงก็รู้สึกว่านั่งตีตีไปเลยก็ได้มันไม่ได้แพงมากคือที่เนี่ยรถแท็กซี่เริ่มต้นที่10หยวนนะคะก็คือ50บาทแล้วก็พอนั่งไปถึงก็ประมาณ15หยวน75บาทซึ่งมันก็คุ้มแล้วก็ประหยัดเวลาเราด้วยนะคะปิงก็นั่งไปซึ่งตรงนั้นมันจะเป็นแบบเป็นห้างเยอะๆเยอะๆเป็นแบบเป็นเวิร์กอเวนิวเยอะๆนะคะแบบหลายๆห้างติดๆกันแล้วก็มีของกินมีแบบถนนคนเดินอะไรเงี้ยตอนกลางคืนก็มีถนนคนเดินเหมือนกันถ้าใครพักแถวนั้นก็สามารถแบบตอนคืนออกมาเดินได้ตรงนั้นของกินก็เยอะมากเลยนะคะอ๋อปิงนั่งเครื่องของ Air Asia นะคะ flight 6โมงเช้าถึงนี่10โมงคือเป็นเวลาที่ดีมากในการมาเที่ยวแต่มันจะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าเราต้องออกจากบ้านประมาณตี 3อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เมื่อวานพอลงจากเครื่องปุ๊บปิงก็เที่ยวเลยไม่ได้พักที่โรงแรมก่อนอะไรอย่างนี้ก็เมื่อวานปิงเที่ยวเสร็จกินข้าวเสร็จก็เดินช้อปปิ้งเดินดูเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ดู Pop Mart ปิงก็ไปบาร์นะคะเดี๋ยวจะแปะรูปแล้วก็แปะ location บาร์ให้คือเป็นบาร์ rooftop ที่บรรยากาศดีมากมองเห็นวิวฉงชิ่งแบบทั้งหมดเลยแล้วก็ปิงรู้สึกว่าราคาพอๆกับไทยนะเพราะว่าค็อกเทลแก้วหนึ่งก็ประมาณแบบ500ประมาณนี้บาท500บาทอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็มีของทานเล่นบรรยากาศดีเหมาะแก่การไปถ่ายรูปคือใครถ้าใครมาแล้วตอนกลางคืนรู้สึกว่าอยากออกไปนั่งชิลด้านนอกอะไรอย่างเงี้ยแนะนำไปเลยไปค่ะวันนี้เราจะไปไหว้พระขอความรักกันแล้วก็จะไปถ่ายรูปที่สะพานสีแดงปิงไม่ได้นั่งรถไฟใต้ดินทั้งหมดนะคะก็คือบางทีเราก็จะนั่งแท็กซี่ไปเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าราคามันก็ไม่ได้แพงมากแล้วก็ไม่ต้องเดินเยอะนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะไปเฉิงตูต่อถ้าเดินเยอะจนเกินไปเราจะยมนะคะก็วันนี้ไปเที่ยวด้วยกันอีกวันหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็อยู่บนแท็กซี่นะคะเราจะไปวัดที่ชื่อว่าเหลาจุนต้ง ซึ่งถ้าแท็กซี่นะคะก็16หยวนโดยประมาณอันนี้ปิงเปิด map ไว้นะคะ คือวัดนี้อยู่บนเขาทุกคนเรากำลังขึ้นเขานะคะตอนนี้ เรามาถึงวัดแล้วค่ะอยู่ด้านหลังนี่วัด ชื่อเหลาจุนเมี่ยวนะคะหรือว่าเหลาจุนต้งบอกกับแท็กซี่ได้เลยว่าเหลาจุนต้งก็ถึงที่นี่เลยชุดเพื่อนสีแดงอีกแล้วเพราะว่าเพื่อนบอกว่าอะไรคะกลัวพระไม่เห็น <laughs> กลัวพระไม่เห็นอยากจะแซงคิว ที่นี่เปิดเวลา 7:30 ถึง 5:30 นะคะ คือขนาดคนขับแท็กซี่ที่นี่ที่พาเรามาเขายังบอกว่าแบบเนี่ยวัดเนี้ยศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วปิงก็เลยถามว่าแบบศักดิ์สิทธิ์เรื่องอะไร เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์เรื่องมาขอลูกนะคะ ขอลูกแล้วก็โชคลาภ แต่เราไม่ได้มาขอลูกนะ <laughs> คือมันเหมือนขึ้นเขาอะเราต้องเดินขึ้นเขาไปก่อนอะ จะบอกว่าเราเดินผิดที่นะคะ คือเมื่อกี้เนี้ยปิงเลี้ยวซ้ายมาใช่ปะไม่ใช่ เราต้องไปทางเลี้ยวขวา คือถ้าทุกคนมาถึงแล้วอะก็คือขึ้นบันไดมานิดนึงมันจะมีป้ายซ้ายกับขวาให้เราไปทางขวานะคะ เมื่อกี้ปิงถามคนจีนมา เขาบอกว่าพวกเราอะเดินผิดฝั่ง มันไกลอยู่นะ เพราะว่า <laughs> ยังไม่เห็นแวววัดเลย <laughs> ทุกคนเหมือนมาปีนเขาอะ <laughs> เฮ้ยเหมือนมาปีนเขาของจริง ดู
เดี๋ยวขอดูอยู่
แล้วดูไปทางโน้นเลย มันเป็นแบบ ทุกคนเห็นปะสะพานตรงนั้นอะนั่นอะ ถึงแล้วค่ะ หลังจากเดินมานาน ข้ามเขาประมาณ3ลูก ล้อเล่นนะคะ เดินไม่ไกล เดินไม่ไกลทุกคน สามารถมาได้ เดินใกล้นิดเดียว ทุกคน คือมันดูสูงมากจริงๆอะ แต่จริงๆเรานั่งรถขึ้นมานิดเดียวเลยอะ นิดเดียวมาก แป๊บเดียวถึง แต่ตรงนี้วิวดีมาก ราคาชุดธูปนะคะ ของปิงซื้อ 18 หยวนก็พอ ก็คือเขาจะมีเทียนให้1คู่ แล้วก็ มีธูปนะคะ แล้วก็มีแผ่นเหลืองๆอะ มันต่างกันตรงที่ความยาวของธูปแล้วก็ชนิดของธูปนะคะ นี่ของเรา 18 หยวนได้แบบนี้นะคะ อันนี้คือกระดาษเงินกระดาษทองนะคะ คิดว่าเพราะมันเขียนว่าหางขวางจิงจือ แล้วก็เขาจะมาเผาที่ตู้นี้นะคะ หลังจากเราไหว้เสร็จแล้ว รับใบเซียมซีต้องจ่ายเงินนะคะ 10 หยวน แต่ว่าจะบอกว่ามีคนดูให้ด้วยค่ะ เห็นแถวตรงนั้นไหมทุกคน จะมีคนดูให้เราแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครไม่เป็นภาษาจีนก็เอาไปแปลเอง <laughs> ทุกคนมันก็คือตีตีทราเวลนะคะ กดอันนี้ เราจะไปตรงนั้นชื่อว่า เดี๋ยวนะ
อะไรนะซิ
นี่เห็นป่ะตรงนี้
นกวง
ของปิงเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้คือเหล่าจุนต้งที่เราอยู่ แล้วก็ enter destination ปิงจะไปห้างชื่อซินกวาง
ซินกวงเลี้ยวสือปลา
นี่อันนี้ confirm destination กดปึ๊บ ตรงนี้กดปึ๊บ ด้วยความขี้เกียจเดินของเรานะคะ คือจริงๆอ่ะปิงสามารถเดินลงเขาไปนิดนึงแล้วก็ไปเรียกอ่ะก็น่าจะถูกกว่านี้ แต่ว่า อย่างนี้เราก็จะสบายค่ะ นี่ทะเบียนรถเรานะคะ ก็คือทะเบียนนี้เลย เมื่อกี้มันจะมีขึ้นเลข4ตัวมา คือเลข4ตัวนี้ คือถ้าสมมติว่ารถมาแล้วทุกคนก็บอกเลข4ตัวนี้เขาได้เลยนะคะ ทุกคนสรุปแล้วที่เมื่อกี้เราขึ้นมาแล้วเราปีนเขาขึ้นมาสูงนะคะ เพราะว่าเราปักหมุดผิดค่ะ เราไปปักอีกประตูนึงของวัดนะคะ แต่ก็คือปักที่วัดเหมือนกันนะ แต่คือมันเป็นประตูที่อยู่ข้างล่างที่แบบต้องเดินขึ้นมาอะไรเงี้ย ตอนนี้ปิงมาอยู่ตรงที่ซิงกวางเลี่ยวฉือปากวางฉางนะคะ ก็คือเป็นห้าง ชื่อซิงกวาง 68 นะคะ ก็ XING แล้วก็ GUANG นะคะ 68 เดี๋ยวจะแปะขึ้นไว้ให้ อันนี้การหลิวหุ่นต้นนะคะ ปิงเลือกเป็นใส่เป็นฮวาเชิงเจี้ยงก็คือเป็นซอสถั่ว แล้วก็เกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวน้ำบะหมี่เซลลงเปาที่ใหญ่มากเหมือนซาลาเปาเลย ไปเราไปหยุนตอนจือเหยียนกันค่ะ ไปถ่ายรูปนี่นะคะ ขึ้นมาบนนี้ อยู่ตรงนี้ เขาให้ขึ้นลิฟต์เลข6กับเลข7เราต้องขึ้นลิฟต์วันนี้ไปชั้น47ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็น67อีกทีหนึ่งถึงแล้วค่ะ เราจะมาซื้อตั๋วกันก่อน1คน68หยวนก็ประมาณ3เท่าไหร่วะ340 บาท คือจริงๆเขาบอกนะคะว่าถ้ามาตอนกลางคืนน่ะจะได้วิวกลางคืนแล้วเวลาถ่ายวิวข้างล่างมันจะแบบมีแสงสีเสียงมีไฟอะไรเงี้ยมันก็จะถ่ายรูปสวยแต่ว่าพอดีปิงอ่ะมาตอนกลางวันซึ่งเขาก็บอกว่าตอนกลางวันอ่ะจะถ่ายคนสวยแต่วิวด้านหลังจะไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวจะให้ดู ว่าแบบวิวตอนนี้คือโอ้ my god มันสูงมากอันนี้นะคะคือวิวที่เดี๋ยวเราจะออกไป outdoor เพื่อไปถ่ายตรงนี้คนที่รับตั๋วเขาก็บอกเราว่าแบบจริงๆซื้อตั๋วครั้งหนึ่งอ่ะคือเขาไม่ได้จำกัดเวลาเราสามารถอยู่จนถึงแบบฟ้ามืดแล้วก็ค่อยถ่ายรอบนึงก็ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าปิงคิดว่าน่าจะไม่ได้อยู่นานขนาดนั้นเพราะเดี๋ยวจะไปที่อื่นต่อนะคะก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน คนที่อยากจะถ่ายรูปค่ะชุดพร้อม แต่ใจไม่พร้อมเฮ้ยมึงมันสูงนะข้างบนน่ะ
เอ้ยหยุดก่อน
น่ากลัวจริงเพื่อนปิงลงไปแล้วนะคะตอนนี้เหลือปิงคนเดียวที่ขึ้นมา
人家在拍那个。
ทุกคนคือสูงมากค่ะเขามาถ่ายกันตรงนี้ค่ะสวยมาก แล้วก็สูงมากด้วย คือใครกลัวความสูงก็ อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะข้างบนนี้มันจะเป็นแบบที่โล่งๆ มาแล้วค่ะ ชาไข่มุกแก้วที่2ของวันนี้ อันนี้เป็นกินของเลอเลอฉานะคะ ก็ทั้งหมดที่กินมาประมาณ3ล้าน 3-4 ล้านในทริปนี้นะคะ ก็คือเลอเลอฉาอร่อยสุด เพราะว่าชาหอมมาก คือยี่ห้ออื่นอาจจะเน้นนมนิดนึง แต่ว่าเลอเลอฉาคือกลิ่นหอมชาเลย เรามาถ่ายรูปกันแล้วค่ะ ที่สะพานจากโรงแรมนะคะ เดินมาก็ถึงไม่ต้องนั่งรถเลยหงยาตรง นี่เราต้องเดินขึ้นมาบนสะพานนี้นะคะ เพื่อที่เราจะถ่ายแล้วก็หันหลังไปเจอตรงนี้ สวยมากเราถึงแล้วนะคะ จุดไฮไลท์ของการมาฉงชิ่งของเรา ทุกคนคือคนเยอะมากแบบ คือคนเยอะจริงๆอ่ะเยอะสุดๆอ่ะเยอะที่สุดในฉงชิ่งแล้ว คนทั้งฉงชิ่งมารวมตัวกันอยู่ที่นี่
ถ่ายไม่ได้อ่ะ
<laughs> จะถ่ายรูปยังไงคนเยอะมาก